ก้อย อรัชพร รับชอบมีความรักแต่ตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เจอคนที่คุยแล้วสบายใจ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถสำหรับ ก้อย อรัชพร ที่เพิ่งจะโสดหมาดๆได้ไม่กี่เดือน ก็โดนจับตามองเรื่องความรักอีกแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ถูกแฟนๆจับจิ้นกับ ไมค์ พิรัชต์ หลังฝ่ายชายไปออกรายการช่องก้อยนัตตี้ดรีม แล้วเกิดมีเคมีบางอย่างที่ดูเข้ากันมากๆ อีกทั้งต่างฝ่ายต่างโสดงานนี้แฟนๆลงเรือพายคู่นี้กันเพียบ แต่ล่าสุดสาวก้อยออกมาเปิดใจผ่านรายการเจ๊คินกินรอบวง เผยถึงเรื่องราวความรักความโสดในช่วงนี้ ว่ามีคนที่ทำให้หัวใจสีชมพูอีกครั้งหรือยัง โดยเจ้าตัวได้เผยว่าตอนนี้โสดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีการเข้ามาคุยแบบดูไม่มีเลย ถ้าถามว่ามาแบบทิ่มทิ่มอะมี แต่ว่าเราคุยกันแล้วเกิดความสบายใจยังไม่มีเลยหนูว่าหนูเปิดใจแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่ใจ ผ่านเรื่องนี้มาก็เป็นคนไม่ค่อยรีบ จริงๆหนูชอบมีความรักมากเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็ได้มากขึ้นนิดนึง จากที่ไม่เคยรู้สึกเลยมีแฟนมาตั้งแต่หมู่หนึ่งจนเนี่ยหนูมีแฟนมีคนคุยตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าแป๊บหนึ่ง พักก่อนนิ่งๆบ้างชอบมีความรักแต่ชอบแบบไหนไม่รู้เลยไม่อยากตั้งความคิดอะไรมากถ้าใช่คือใช่